อะไรยังไงใจไม่มาก็แยกย้ายไปสื่อลิเวอร์พูลเลิกสนฮาโต้หลังดาวรุ่งในครั้งนี้แล้ว อะไรยังไงไม่ฟิตพอลิเวอร์พูลส่งคลาร์กแยกซ้อมเดี่ยวยังไม่พร้อมจะลุยปรีซีซั่นกับทีมนะ ตำนานลิเวอร์พูลชี้ชัดซาลาห์ยังคงมีโอกาสจะอำลาทีมในช่วงเสมอนี้ อะไรยังไงโซบ็อกสไลด์อีกเสียงบอกบอลสล็อตต่างจากด้านของฝั่งเจเกนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ลิเวอร์พูลได้ลดระดับความสนใจในตัวของ จอมเรลฮาโต้กองหลังดาวรุ่งถนัดซ้ายของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมไปแล้วเพราะนักเตะยังคงฝากใจไว้กับต้นสังกัดเดิมตามการรายงานของเบนชาคอฟนักข่าวชื่อดังของ CBS โดยลิเวอร์พูลนั้นติดตามดูฟอร์มของเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งวัย 18 ปีรายนี้มาสักพักใหญ่แล้วเพราะมองว่าเป็นกองหลังแห่งอนาคตที่จะสามารถสร้างขึ้นมาสืบทอดตำแหน่งของเฟอร์จิล ฟานไดจ์ที่ประจำการเป็นเซนเตอร์ฮาฟทางฝั่งซ้ายได้ อย่างไรก็ตามนะฮะล่าสุดทางลิเวอร์พูลลดระดับความสนใจลงไปเพราะว่าท่าทีของฮาโต้ที่ลงเล่นให้กับอาแจ็คไปมากถึง 46 นัดในฤดูกาลที่ผ่านมารวมไปถึงการประเดิมให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ในครั้งนี้ไปแล้วยังคงยากที่จะอยู่กับอาแจ็คเพื่อพัฒนาฝีเท้าต่อไปลิเวอร์พูลต้องการเซนเตอร์ฮาล์ฟตำแหน่งนั้นฝั่งซ้ายและมันคงจะเป็นเรื่องน่าประหลาดใจหากว่าตลาดซื้อขายปิดลงและพวกเขาไม่ได้ใครเข้ามาเลยจาคอบได้กล่าวพวกเขาอยากจะดึงตัวเยมเรลฮาโต้จากอาแจ็คเข้ามาในช่วงตลาดต้นตลาดนะและอาร์เซนอลเองก็มองเขาเช่นเดียวกันแต่ว่าทางด้านของลิเวอร์พูลไม่เคยจะก้าวหน้าไปมันเป็นหนึ่งในการเชื่อมโยงเหล่านั้นที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจริงเพราะพวกเขารู้สึกเหมือนนักเตะต้องการจะอยู่ที่อาแจ็คต่อไปซะมากกว่าฉะนั้นอาร์เซนอลก็จริงจังมากยิ่งขึ้นและพวกเขาเองก็รู้สึกแบบเดียวกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลอีกครั้ง อะไรยังไงทางด้านของลิเวอร์พูลออกมายืนยันว่าบ๊อบบี้คลาร์กกองกลางดาวรุ่งจะอดไปลุยในช่วงปรีซีซั่นกับทางทีมเพราะอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ โดยลิเวอร์พูลทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมายืนยันแล้วว่าบ๊อบบี้คลาร์กกองกลางอนาคตไกลของทีมแต่ยังไม่สามารถกลับมาซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมในช่วงปรีซีซั่นนี้ได้เพราะอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บที่หลังยังไม่หายขาดที่มีผลกระทบเนื่องจากว่าปลายฤดูกาลก่อนอย่างไรก็ตามที่ผ่านมาคลาร์กเองก็ได้โอกาสแจ้งเกิดกับทางด้านของทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลในการทำทีมของเจเก้นครอปในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ว่าถึงอย่างนั้นเขาก็โชคร้ายต้องมาอาการบาดเจ็บหลังและก็ยังไม่ได้ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตในช่วงปรีซีซั่นในครั้งนี้เลยอย่างไรก็ตามทั้งนี้มีการเปิดเผยบอกว่าคลาร์กมีอาการบาดเจ็บที่หลังต่อเนื่องมาจากช่วงปลายฤดูกาลก่อนทำให้เขาซ้อมอยู่คนเดียวเพื่อฟื้นฟูร่างกายเป็นหลักและเขาจะไม่มีชื่อไปกับทีมในช่วงอเมริกาที่จะเจอกับเรอัลเบติสอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในครั้งนี้อย่างแน่นอนแล้ว เอาละยังไงตำนานลิเวอร์พูลชี้ชัดซาร่าเองยังคงมีโอกาสจะอำลาทีมในช่วงสมัยนี้ โดยเดวิดเจมส์นะฮะอดีตนายทวารลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความคิดเห็นบอกว่าโมซาลาห์ปีกซูเปอร์สตาร์ชาวอียิปต์ของลีหงแดงลิเวอร์พูลยังมีโอกาสในการเก็บข้าวของอำลาแอนฟิลด์ก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลง โดยเจมส์ได้กล่าวนะว่าเมื่อมองด้วยเหตุผลและการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับทางด้านของซาร่าคุณต้องดูที่ผลงานและก็พูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาว่าซาร่านั้นจะเสริมสิ่งที่อาร์เน่ สล็อตต้องการทำในครั้งนี้หรือไม่ หากมีหลักฐานที่บ่งบอกเขาเนี่ยไม่เข้ากับแนวทางของทีม เราต้องเริ่มดูจากเงินค่าตัวที่ควรจะได้ว่าควรจะเก็บเขาเอาไว้ 1 ปีจนหมดสัญญาในครั้งนี้หรือไม่ โดยการนี้มันก็เหมือนเป็นการตัดสินใจทางธุรกิจ เว้นแต่ว่าโมจะเป็นหัวใจสำคัญของทีมต่อไปเหมือนเดิม และก็มีสถิติทางตัวเลขที่พิสูจน์แล้วว่าเขาเองนั้นสามารถทำแบบนั้นได้ แต่ว่าแน่นอนว่ามันก็จะมีราคาที่เราขายเขาและมองว่าเหมาะสมเหตุสมผล หรือเมื่อเรามองหาใครสักคนที่สามารถนำเข้ามาทดแทนได้ลืมเรื่องอายุไปได้เลย ผมไม่คิดนะว่าโมจะโดนดรอปนะ หรือว่าแสดงความกลัวเรื่องอาการบาดเจ็บใดๆถ้าโมมีความสุขที่อยู่ต่อไป และเขาเป็นส่วนหนึ่งของอนาคตภายใต้การคุมทีมของสล็อตผมคิดว่าเขายังคงอยู่ต่ออย่างที่เราคาดหวังเอาไว้ แต่ได้ก็ตามหากมันไม่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของอาร์เน่ สล็อตและก็มีจำนวนเงินที่เหมาะสมเข้ามา ผมก็คงไม่แปลกใจที่เห็นโมคนนี้ย้ายออกไปในครั้งนี้นะ โดมินิค โซบอสไลกองกลางหน้าหยกลิเวอร์พูลเป็นคนล่าสุดที่ออกมาพูดมาว่าวิธีการเล่นของเฮดโค้ชใหม่อาร์เน่ สล็อตต่างจากทางด้านของอดีตผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปโดยเฉพาะรูปแบบการเข้าทำและเวลาที่ไม่ได้ครองบอลซึ่งโซบอสไลกำลังจะเข้าปีที่ 2 ฐานะหงแดงก็เกิดการเปลี่ยนแปลงสำคัญในตัวของกุนซือทั้งเพิ่งจะเข้า training camp หลังจบทัวร์ ทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 นามทีมชาติฮังการีดังนั้นสิ่งที่เจ้าตัวเน้นก็คือเรียกความฟิตควบคู่กับเรียนรู้แนวทางบอสใหม่ ปีที่ 2 มันมักจะดีขึ้นเสมอ อย่างปีก่อนเราก็จบลำดับที่ 3 ในลีกและก็ได้แชมป์คาราบาวคัพการเปิดปากผ่านทางด้านของ LFC TV มาปีนี้กลับไปเตะแชมเปี้ยนลีกกันอีกครั้ง จุดที่คุ้นเคยและเราเองก็ต้องการแสดงศักยภาพบอกว่ามีดีแค่ไหน ทั้งจะได้ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในครั้งนี้ด้วยผมรู้สึกดีเป็นอย่างมากเลยนะ และก็พร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ เกมใหม่รออยู่ตรงหน้า ฤดูกาลนั้นสำคัญ ความท้าทายใหม่ๆ ดังนั้นคิดว่าทุกคนนั้นพร้อมแล้ว ส่วนวิธีการทำทีมของสล็อตเท่าที่สัมผัสมาดาวเตะไว้สัปดาห์นี้ มองว่าไม่เหมือนคล็อปเลยเสียท่าทีเดียว แม้มีจุดรวมกันอยู่ในครั้งนี้ก็ตามทีมันก็มีความแตกต่างกันอยู่บ้าง สไตล์ที่เล่น วิธีการเล่น วิธีการที่เวลาครองบอลแล้วไม่ได้ครองบอลผู้คนก็ได้รับแจ้งจากสตาฟฝึกสอน ก็ต้องเรียนรู้กันไป คิดว่าทุกคนมีความสุขในเรื่องนั้น ก็รอดูจากนี้จะเป็นอย่างไร ส่วนการมาปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาถือว่าดีเป็นอย่างมาก อากาศของพิตสเบิร์กรัฐเพนซิลเวเนีย บอกได้เลยนะว่าดีเลยนะ ดีกว่าที่ลิเวอร์พูลนิดหน่อย ส่วนการซ้อมแต่ละมื้อถือว่าหนักมาก แต่นั่นแหละครับสมเหตุสมผลตามวัตถุประสงค์ในครั้งนี้ หงแดงอุ่นเครื่องแบบปิดที่ศูนย์ฝึกแพ้เปรสตันไปแล้ว 0-1 ดังนั้นการพบกับเรอัลเบติสในวันที่ 16 สิงหาคม คือในช่วงปรีซีซั่นอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ อะไรยังไงหากจะพูดถึงงานนี้แข้งเลือดกระทิงดุขวัญใจแฟนบอลชาวไทยอย่างเฟอร์นันโด ตอเรส อดีตกองหน้าซูเปอร์สตาร์ที่ผ่านประสบการณ์กับสโมสร ยักษ์ใหญ่มามากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งอาร์เตติโกมาดริด ลิเวอร์พูล เชลซี เอซีมิลาน จนกระทั่งนะฮะมาปิดฉากชีวิตการค้าแข้งที่ซากาโดสึทีมในศึกเจลีกประเทศญี่ปุ่นเมื่อช่วงกลางปี 2019 ที่ผ่านมานั้นเรื่องราวของเจ้าของฉายาเอลชินินโยรายนี้แน่นอนว่ามีมากมายชนิดที่พูดกันทั้งวันก็ไม่จบไม่สิ้น แต่วันนี้เราอยากจะเห็นหรือว่าหยิบยกประเด็นที่มีคนถกเถียงกันมากที่สุดในเรื่องหนึ่งในอดีตมาวิเคราะห์ในแง่มุมอีกต่างออกไปกับประเด็นที่ว่าจริงหรือที่ตอเรสล้มเหลวกับเชลซี โดยงานนี้อย่างที่กล่าวไปว่าอันที่จริงแล้วเรื่องนี้มักจะเป็นหัวข้อที่นำมาพูดถึงกันอยู่บ่อยครั้งเมื่อกล่าวถึงกองหน้าชาวสเปนรายนี้ ซึ่งคงต้องเท้าความไปก่อนหน้านั้น ช่วงที่เจ้าตัวเนี่ยระเบิดฟอร์มเก่งได้อย่างน่าประทับใจกับฝั่งลิเวอร์พูลตั้งแต่ปีแรกที่ย้ายเข้ามาเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกเมื่อปี 2007 โดยตลอด 3 ปีครึ่งในถิ่นแอนฟิลด์เขาซัดไปมากถึง 81 ประตูให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลเริ่มทุกรายการจนกระทั่งเดือนมกราคมปี 2011 เชลซีจัดการทุบกระปุกในการควักเงินกว่า 52 ล้านปอนด์กระชากตัวดาวยิงขวัญใจเดอะคอฟมาร่วมทีม จุดนี้นี่แหละครับที่หลายคนมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นขาลงในชีวิตการค้าแข้งของเขาคนนี้ แต่ว่าแน่นอนมันก็ไม่แปลกเลยที่ใครจะคิดเช่นนั้น เพราะแค่ครึ่งซีซั่นแรกกับทางสิงห์บลูเจ้าตัวก็ซัดไปแล้วมากทั้งสิ้น 1 ประตูถ้วนเลยนะฮะจากทั้งหมด 18 เกมที่ลงสนาม โดยหากว่าใครจำกันได้มันเป็นนัดที่พบกับเวสต์แฮมที่ได้สภาพสนามที่ชุ่มน้ำเป็นตัวช่วยให้เจ้าตัวนั้นได้โอกาสในการยิงประตูแบบฟุกๆอีกต่างหากในเกมวันนั้นมันเกิดขึ้น กับเขาในครั้งนั้นแฟนๆสิงห์ไฮโซณเวลานั้นต่างก็ตั้งคำถามกับทางด้านของบุรุษเจ้าของค่าตัวกว่า 50 ล้านปอนด์ซึ่งหลายคนก็ตีความกันไปต่างๆนานาว่าอาจจะเป็นเพราะปัญหาเรื่องความฟิตปัญหาบาดเจ็บหรือแม้แต่การปรับตัวกระทั่งฤดูกาล 2011 นะฮะเริ่มต้นพร้อมกุนซือหนุ่มหน้าใหม่ไฟแรงอังเดวิราชโบอาชทำให้แฟนบอลคาดหวังว่านี่อาจจะเป็นนิมิตหมายอันดีที่ตอเรสจะได้รีเซ็ตความผิดหวังและก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้งแต่เลวร้ายที่สุดเหล่าแฟนคลับก็ต้องพบกับความผิดหวังที่เจ้าตัวไม่สามารถจะคืนฟอร์มเก่งเหมือนสมัยที่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลได้และเห็นได้ชัดเจนนะว่าความมั่นใจของเขานั้นหายไปจากเดิมมากพอสมควรยิ่งไปกว่านั้นผลงานของทีมยังย่ำแย่อีกทำให้บอร์ดบริหารในขณะนั้นภายใต้บิ๊กบอสโรมันอับราโมวิชเลือกที่จะปลดกุนซือหนุ่มจากทางด้านของเปอร์โตออกไป และก็ตั้งโรเบโต ดิบัสติโอทำมาที่สตาฟก่อนหน้านี้ขึ้นมาคุมทีมแทน จนกระทั่งพวกเขานั้นพลิกล็อกนะฮะ ถูๆไถๆจนจบซีซั่นด้วยการคว้าแชมป์ติดมือมาถึง 2 รายการด้วยกัน ทั้ง FA คัพและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่แน่นอนนะว่าหากพูดถึงผลงานส่วนตัวของตอเรส ก็ยังพูดได้เลยนะว่าสมราคายิงได้ 12 ประตูจากทั้งหมด 49 เกมรวมทุกรายการในเท่านั้นในครั้งนั้น และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกครับ